สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำ ดอกไม้โครเชต์ลายนี้นะกันนะคะ ก่อนอื่นเราขึ้นต้นโซ่ สิบสอง เป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ คอทอหนึ่งครั้ง ในวงกลมให้ได้ ยี่สิบสี่ หลักนะคะ แล้วก็ขึ้นต้นโซ่ห้าเอ้ยขึ้นต้นโซ่สิบแล้วก็ข้ามไปสองหลักทุกสองหลักนะคะ โซ่สิบตรงนี้นะคะ แล้วตรงนี้ โซ่สิบเอ็ด เดี๋ยวเราลองมาทำดูนะคะ นี่ค่ะลายนี้นะคะ เอาไว้ตกแต่งเสื้อหรือทำ ชุดเดรส หรือ อะไรเป็นกระโปรงเป็นกางเกงเป็นอะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำดูนะคะ โอเคอุปกรณ์ก็มี กรรไกร ใช้เข็มถักโครเชต์เบอร์สี่นะคะ หัวเข็ม หนึ่งจุดสองห้า มิลลิเมตรนะคะ เรามาเริ่มกันเลยจ้า เอาสีนี้ดีกว่า เอาสีฟ้านะคะ โอเค อย่างนี้นะคะ โซ่หนึ่งนะคะสอง สามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้า สิบสิบเอ็ด สิบสอง เป็นวงกลมนะคะ ให้ได้อย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปโซ่สามหนึ่งสองสาม โซ่สามนะคะแล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง หลักที่สองอันนี้โซ่สามเราเรียกเป็นหลักที่หนึ่งนะคะหลักสอง สองละ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม จุดเริ่มต้น แล้วก็รวบหมดเลยนะคะ สำหรับอันนี้ที่มันเป็นเศษแบบนี้เราไม่ต้องซีเรียส เราก็ตัดออกเลยค่ะ โอเค แล้วต่อไป ขึ้นต้นโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสร็จแล้วขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ เอานิ้วเราจิ้มไว้อย่างนี้ แล้วขึ้นต้นโซ่สิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แล้วก็ อย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็นับ นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้นะคะ ไอ้ตรงที่เราเริ่มต้นไว้ห้าก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเราก็ทำแบบนี้ ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงหมดให้ได้แบบนี้ แล้วต่อไปก็โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จเราข้ามสองหลักนะคะ หนึ่ง สอง แล้วเราก็มาคอทอหนึ่งครั้งตรงนี้เลยค่ะ อย่างนี้ อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ให้ได้แบบนี้ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเราก็เอานิ้วเรา เอาเล็บเราจิ้มไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็โซ่สิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แล้วเราก็มาเริ่ม ตรงนี้ค่ะ ที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็รวบหมดอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ แล้วก็โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็นับเหมือนเดิม ข้ามไปสองหลัก หนึ่ง สอง เริ่มหลักที่สาม เป็นแบบนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็เริ่มใหม่เหมือนเดิม สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็เอานิ่มเล็บเราจิ้มเอาไว้ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แล้วเราก็ เหมือนเดิม อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้ามไปสองหลัก หนึ่ง สอง หลักที่สาม อย่างนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แล้วก็มาเริ่ม เหมือนเดิม รวบหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็สองหลักเหมือนเดิม แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แล้วก็ เหมือนเดิมค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หนึ่ง สอง แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบละอ่ะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ข้ามสองหลักแล้วก็มาหลักนี้ เหมือนเดิม แล้วต่อไปก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เหมือนเดิม แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หนึ่ง สอง แล้วก็ตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ รวบหมด แล้วก็อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ตัด ตัดไหม โอเค ก็ได้อย่างนี้ เดี๋ยวอันนี้เราค่อยมาเก็บทีหลังก็ได้นะคะ อ่า แล้วต่อไป พอได้อย่างนี้เสร็จ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไป ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ สอง สาม อย่างนี้นะคะ แล้วเริ่มต้นอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ให้ได้หนึ่ง สอง นี่ค่ะให้ได้แบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ นับรวมกับอันที่เราเริ่มต้นไว้หลักแรกก็ให้ได้เจ็ดนะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งเจ็ดหลักหนึ่ง สอง สามแล้วก็ สี่ ห้า หก เจ็ดให้ได้อย่างนี้แล้วนะคะแล้วต่อไปโซ่สามขั้นกลางนะคะโซ่ขั้นกลางสามอย่างนี้นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้งเจ็ดหลักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอย่างนี้นะคะพอได้อย่างนี้แล้วเราก็ดึง ดึงให้มันอยู่ตรงกลางอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะแล้วต่อไปหลักต่อไป ก็ทำเหมือนเดิมพันหัวเข็มหนึ่งครั้งแล้วก็มาตรงนี้เลยค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สามหลักที่สี่ หลักที่ห้า หลักที่หก หลักที่เจ็ดนะคะแล้วต่อไปก็โซ่สามหนึ่งสองสามเป็นโซ่ขั้นกลางนะคะ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอย่างนี้นะคะแล้วต่อไปเราก็ดึงให้มันได้ตรงกลาง นะคะให้ได้สวยงามอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปเราก็ทำหลักต่อไปเหมือนเดิมพันหัวเข็มหนึ่งครั้งเจ็ดหลัก อย่างนี้นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วก็โซ่สาม แล้วต่อไปก็พันหัวเข็มเจ็ดเออหนึ่งครั้งเจ็ดหลักนะคะ หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ ห้า หลักที่ หก หลักที่เจ็ดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้มันได้อยู่ตรงกลางมันก็จะได้สวยงาม แล้วก็เหมือนเดิม คอทอหนึ่งครั้งเจ็ดหลัก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็หนึ่ง สอง สาม แล้วก็คอทอหนึ่งครั้งเจ็ดหลัก หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่ สี่ หลักที่ ห้า หลักที่ หก หลัก ที่เจ็ด อย่างนี้นะคะ หรือเราจะทำให้เสร็จก่อนก็ได้ค่ะ ให้ให้หมดก่อนแล้วเราค่อยมาแต่งทีหลังก็ได้ มันจะได้เร็ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็หนึ่ง สอง สาม เหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็หลักต่อไปก็เหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็สู้สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เหมือนเดิม พอคอหนึ่งครั้งเจ็ดหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะได้แบบนี้ ได้แบบนี้ แล้วก็เหมือนเดิม พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง เจ็ดหลัก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็หนึ่ง สอง สาม แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปก็หลักต่อไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็สู้ขั้นกลางสาม แล้วต่อไปก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอย่างนี้นะคะพอเราได้ครบ ครบทุกหลักแล้วเนาะ นี่ค่ะก็จะได้สวยงามอย่างนี้ นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้แล้วเนาะ แล้วก็เราก็จะเสร็จแล้วนะแล้วนะคะแล้วก็หนึ่งสอง แล้วก็รวบหมดเลยค่ะ รวบหมดอย่างนี้แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ตัดไหมเลยค่ะ ตัดไหมเลย อันใหม่อันนี้ก็เราก็ตัดออก อันนี้ค่ะ เราก็ตัดออกเลย อย่างนี้นะคะ แล้วสำหรับอันนี้ ที่เราทำแล้ว เราก็เก็บไหมเลยค่ะ เพื่อนๆจะเก็บแบบเอาใช้เข็ม ร้อยเอาก็ได้นะคะเข็มเข็มเย็บผ้านะคะ แต่แอดมินถนัดแบบนี้ นี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ อย่างนี้ค่ะแล้วก็เก็บไหมเลยตัดไหมออกเลยนะคะ อืม อันนี้ก็เหมือนเดิมเราเอาไปข้างหลัง อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ เอามาข้างหลังเลย อย่างนี้ค่ะ เก็บเลยค่ะ อย่างนี้นะ เราก็ร้อยตามนี้เลย อย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็เก็บ อย่างนี้เลย นะคะหรือไม่เราก็จะมาเก็บที่หลังก็ได้ค่ะถักให้ได้เยอะๆแล้วตอนเราต่อผลผล ผลงานเราต่อชิ้นงานเราเราก็ค่อยมาเก็บทีหลังก็ได้ค่ะ อย่างนี้ค่ะเสร็จแล้ว นี่ค่ะ สวยงามไหมคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆลองหัดทำดูนะคะ แล้วก็เอาไปทำเป็นงาน เสื้องานกระโปรงงานไอริชหรืออะไรก็ได้ค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปเรื่อยๆต่อไปค่ะ เดี๋ยววันนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ